สวัสดีค่ะพี่น้องอ่าคลิปนี้เอามาฝากด้วยค่ะ หลังจากฝนตกเมื่อวานย่ำมะแรงค่ะพี่น้อง ป่านี่ก็คงป่าโปงไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะปลูกผักหวานค่ะ มีผักหวานก็มีแบบตอนกิ่ง นี่ค่ะ แบบนี้ตอนกิ่งได้กินแล้วค่ะ ตอนกิ่ง แล้วก็แบบเพาะลงดินค่ะพี่น้อง เพาะเม็ดนะคะ นี่ค่ะ เพาะใส่กันกับต้นเหลียงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักหวานป่าค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ทุเรียน ค่ะพี่น้องบรรยากาศยามเช้าอากาศดีดีอันนี้คือเฟสสองโครงการสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามีคลองไส้ไก่อยู่สองเส้นค่ะ เส้นนี้ เส้นนี้ว่าสิเลี้ยงหอยขมค่ะเส้นนี้ เส้นนี้ว่าสิเลี้ยงหอยขมเลี้ยงหอย ปังสีทองนะคะเชอรี่สีทองนะคะพี่น้อง กับ กำลังเตรียมบอไว้ละค่ะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปละขวดหนึ่งกับปุ๋ยคอกค่ะพี่น้อง เตรียมไว้แล้วค่ะแต่ยัง บ่พร้อมค่ะยังบ่มีวันหยุด นี่ค่ะพี่น้องความ เบิ่งที่ค่ะพี่น้องความชุ่มชื้นที่เกิดจากคลองไส้ไก่เกิดจากปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเบิ่งที่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ค่ะพี่น้องคลองตัวนี้ กว้างหนึ่งเมตรลึกห้าสิบเซนค่ะพี่น้องอันนี้เตรียมไว้แล้วค่ะ เตรียมใส่เตรียมบ่อไว้ก่อนเอาปลามาปล่อยค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งขวดปุ๋ย คอกกระสอบหนึ่งค่ะพี่น้องปล่อยปลาลงไปแล้วค่ะเตรียมไว้สามมือค่ะแล้วก็เอาปลามาปล่อย ปล่อยวันที่สิบแปดค่ะปล่อยสี่ร้อยตัวค่ะปลาหมอชุมพร ตัวละบาทห้าสิบปุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ร้อยตัวกับร้อยเศร้าค่ะ สี่ร้อยตัว สี่ศูนย์ได้ศูนย์สี่สองเป็นแปด สี่ร้อย นี่ค่ะพี่น้อง เป็นสี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะพี่น้องเบิ่งทีละค่ะ เลี้ยงปลาหมออย่างเดียวค่ะพี่น้องเพิ่นจังเป็นพืชที่ ปลาที่กินพืชนะคะพี่น้องก็สิเลี้ยงแหนแดง นี่ค่ะเตรียมน้ำ น้ำเพิ่นเป็นสีนี่ค่ะเพราะว่าเอาปุ๋ยคอกลงไปเมื่อ ห้าวันก่อนนะคะพี่น้องกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องโครงการสองเลยค่ะหลังจากมีคลองไส้ไก่ความเปลี่ยนแปลงหลายแห่งค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะอยากให้พี่น้องเบิ่ง ในป่านั่นก็มีผักหวานนี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าคันสิซูมให้พี่น้องเบิ่งเบิด เวลามันสิบ่พอค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องปล่อยปลาลงแล้วโอ้ยหาวดีดีมี มีแต่โตสมบูรณ์คือหยังนี่ค่ะบ่บ่มีตายบ่มีหยังค่ะพี่น้อง ที่น้ำเป็นสีนี่เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะกับปุ๋ยคอก เบิ่งปลาพี่น้อง ตัวละบาทห้าสิบนะคะพี่น้องโอ้ไม่ใช่บาทยี่สิบสตังค์ค่ะ สี่ร้อยตัว นี่ปล่อยหัวอาหารให้เพิ่นค่ะเพิ่นก็แล่น ปลาหมอชุมพรนะคะ สี่ร้อยตัวค่ะกะว่าสิขุนให้เพิ่นใหญ่ๆ เอาพืชเป็นหลักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ที่งามๆนี่ก็คือปุ๋ยคอกนี่บ่ใส่เลยเด้อค่ะต้องหมักซะก่อน ก็คือยาน้ำกับยาเม็ดนี่แหละค่ะเพราะว่าถ้า เอาไปลดมันก็เขียวไว้แล้วก็ได้หลายต้นปริมาณได้หลายค่ะอันถังนี้มันถังใหญ่ใส่สอบครึ่งค่ะ ถ้าเป็นถังอันนั้นก็ใส่สอบหนึ่งหดจนจืดพุ่นละค่ะเอาน้ำใส่เรื่อยๆแล้วก็ราดต้นไม้เลยค่ะพี่น้อง เทราดต้นไม้เบิ่งเนี่ยค่ะเพิ่นใหญ่เพิ่นเขียว จากแต่ก่อนเฮาหดอาทิตย์ละครั้ง เดี๋ยวนี้เฮาก็จากแต่ก่อนเฮาหดมือเว้นมือเนาะค่ะเฮาหดสายยาง พอมีคลองมาซอย แหน่ต้นกล้วยเนี่ยเฮาหดอาทิตย์ละเทื่อค่ะ เฮาก็ปล่อยน้ำลงเลยบางทีค่ะแล้วก็ ราดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะพี่น้องน้ำน้ำน้ำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกล่ะค่ะ เบิ่งก็กล้วยเพิ่นซัดขึ้นค่ะพี่น้องความแตกต่าง ค่ะเบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งคลองไส้ไก่พี่น้องนี่นี่นี่ คลองไส้ไก่ที่ว่า รีบปลูกหญ้ามาเล่นี่พี่น้องนี่นี่หญ้ามาเล่ค่ะพี่น้อง คลองตัวนี้ ขุดเดือนมกรานี่ บ่มีสุดเห็นบ่ค่ะคลองยังคือเก่าดินทรายมันก็เซาะลงธรรมดาค่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำบ่ขุ่นเด้เพราะว่าหญ้าเฮามันหลายแล้วมันเกิดแล้วฝนตกสองเทื่อละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอยากให้พี่น้องเบิ่ง ต้องรีบปลูกหญ้าเบิ่งที่ค่ะนั่นขั้นคู่เพิ่นก็ยังยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะพี่น้องนั่น หญ้ามาเล่เพิ่นปงไว้เพิ่นเลื่อยลงไว้คือหยังนี่ค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้โครงการสองนะคะ ค่ะพี่น้อง เด้อค่ะอยากให้พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันได้ผลค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะทิวทัศน์งามงามค่ะพี่น้อง คลองเฮาอยากได้เฮาก็ขุดเอาค่ะพี่น้องใส่ความพยายามจักหน่อย ที่หนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่สองงาน สองงานนั้นอยู่ในป่าค่ะพี่น้องป่าโป่ง ข้างล่างก็ปลูกผักหวานค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นป่าเห็ดปวก ป่าเห็ด กอเห็ดหยังป่าหน้าหน้าพันธุ์เลยบ่ทำลายเพิ่นค่ะเอาไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง ยามแมงกินูนเฮาก็ได้ไต่กินูนค่ะพี่น้อง นี่เด้อจ้า นี่ค่ะเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามกับสวนเดิมนั่นค่ะ อันนั้นสวนโครงการหนึ่งค่ะ คลิปนี้เอามาฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ฮักแพงแบ่งปันโชคดีตลอดปีมั่งมีตลอดไป สวัสดีค่ะ